เติมเกม Path of Exile 2 เติมไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลดพร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน พร้อมให้บริการแล้วตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น
ขอแนะนำแอปพลิเคชัน UG Phone แอปพลิเคชันที่จะช่วยเพื่อนๆในการบอทเกมโยกังหรือบอทเกมอื่นๆเนี่ยตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเสียค่าอินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันนี้เป็นเหมือนการเช่ามือถือนะครับ สามารถปิดโปรแกรมได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ตัวเกมก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่ง Sigma ใช้งานอยู่แล้วก็จะมีแพ็กเกจหลายแพ็กเกจเลยนะครับ แนะนำในส่วนของแพ็กเกจ GVIP นะครับ เป็นแพ็กเกจที่มีแรม 4 นะครับ ที่ค่อนข้างจะทำให้เกมเราเล่นอย่างเสถียรนะครับ แล้วก็ลองซื้อในราคาที่เหมาะสมกับตัวคนดูเองนะครับว่าจะซื้อในราคาเท่าไหร่ อยากบอทให้ทันคนอื่นแบบ 24 ชั่วโมง นึกถึง UG Phone นะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้ description แล้วนะครับผม
ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Path of Exile นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับใน patch 3.27 นะฮะ Keeper of the Flame นั่นเองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ Sigma จะมาแนะนำอีก1คอนเทนต์นะครับ ที่เอาไว้สำหรับฟาร์มใน patch นี้ที่ Sigma ใช้ฟาร์มนะครับ ซึ่งในคอนเทนต์นี้นะครับจะไปต่อยอดกับอีกคอนเทนต์หนึ่งในคลิปถัดไปด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปนะครับสำหรับ Path of Exile 1 นะครับ Sigma ก็มาเล่นเพื่อรอ Path of Exile 2 นะ แต่ก็ฟาร์มได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเลย และนี่ก็คือ1คอนเทนต์ที่ Sigma ฟาร์มประจำนั่นเองครับคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์ map นั่นเองครับ ก็คือเราจะ drop map นะครับ ไม่ว่าจะเอามาขายหรือว่าจะเอามาต่อยอดในการลงคอนเทนต์ถัดไปนะครับ เป็นการลงคอนเทนต์ tier 17 Sigma ตั้งชื่อให้คอนเทนต์นี้เป็นคอนเทนต์ลง map tier 17 ละกันครับ ซึ่งใน map tier 17 เนี่ยเราจะทำ map ไม่ได้สนใจความยากง่ายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยว Sigma จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ แต่ก่อนจะไปดูเรื่องของการทำ map Sigma จะให้ดู Atlas ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้แคปได้เผื่อเพื่อนๆสนใจในการฟาร์มคอนเทนต์นี้ก็อัพประมาณนี้ครับ ตรงนี้ tier 17 แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้คือคอนเทนต์ของ map tier 17 ก็เพื่อนๆก็ pause ไว้แล้วก็แคปไว้แล้วกันนะครับคอนเซปต์ของ Atlas นี้จะเป็นการ drop map รัวๆครับ แล้วก็จะใส่ scrap เพื่อ drop map 8 มด เพื่อเอาไปลงเพื่อให้ boost ในส่วนของ Currency หรือว่าของมีค่าต่างๆ นั่นเองครับ และจะเป็น map tier 16 ด้วยนะที่จะเอาไปต่อยอด เอาละครับ ในวันนี้ Sigma จะลง map tier 17 ซึ่งเป็น map ที่ชื่อว่า Sanctuary ตัวนี้นะครับ จริงๆเนี่ย Sigma มีข้อแนะนำนิดนึงนะครับ map tier 17 ที่ง่ายที่สุดอาจจะเป็น Fortress นะครับบอสจะไม่เข้า loop นะครับมันจะจบบอสง่าย แต่ว่าบอสไม่ใช่ส่วนสำคัญของการลงไปฟาร์มบอสเนี่ยที่เราฆ่าเนี่ยเพื่อให้ได้เศษเศษแต่มันถือว่าเป็นของแถมแล้วกันครับ จะฆ่าก็ได้ไม่ฆ่าก็ได้ ส่วน Sigma เลือก Sanctuary เพราะ Sigma มี map ติดตัวอยู่ ส่วนบอสเนี่ยไม่แน่ใจว่า Sigma จะตายกลับสักกี่รอบนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ซีเรียสเลือกบอสนะ แต่เดี๋ยวเราจะเคลียร์ map เก็บ map กันก่อนนะครับ ในส่วนของการทำ map ลงนะครับ Sigma ก็จะทำแบบนี้นะครับ ก็เอา map tier 17 มานะครับ ก็อาจจะเป็น 17 ตัวง่ายที่เพื่อนๆลงก็ได้เผื่อจะจบบอสง่ายๆนะครับ แล้วก็ตอกตะปูธรรมดาเลยนะครับ เสร็จแล้วดู more map นะครับ More map เนี่ยให้เกิน 70%บวก อย่างตัวเนี้ยมันก็เกิน 70%บวกใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นส่วน critical อ่ะเดี๋ยวซิกมาก็อาจจะลงแล้วนะครับแต่มันเป็น reflex เนี่ยซิกมาลงไม่ได้เดี๋ยวจะหา map ที่ลงได้แต่ที่เป็น more map เกิน 70%แล้วกันนะครับอย่าง map เนี้ยนะครับก็คาดว่าจะลงได้นะครับเป็น map ที่มี more map อยู่ที่ 100%นะครับตอกตะปูเรียบร้อยแล้ว quality 20%อย่างเงี้ยครับเดี๋ยวซิกมาจะพาไปลง map นี้กันเลยดีกว่าและในการใส่ scrap ครับเราจะใส่แบบนี้ อย่างนี้นะครับก็ scrap เนี่ยจะมีตัว cartography นะครับตัวที่เป็น 10% increase เข้าไปนะครับในการ drop map ขึ้นอยู่กับ mod นะครับมี 8 mod ก็ 80% อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ cartography อีกแล้วนะครับจะเป็นตัวที่มีโอกาส drop 8 mod ลงมานะครับที่เป็น map 8 mod อะไรอย่างนี้สุดท้ายก็จะเป็นตัวที่มี pack monster โผล่ขึ้นมาแล้วก็มีโอกาส drop map ถึง 300% กับ pack monster พวกนั้นนะครับประมาณนี้ใส่อย่างนี้ได้ 3 อันอันนี้ใส่ได้อย่างละ 1 อันนะครับเลือกให้มันเป็น tier 17 ที่เราเซตไว้นะครับแล้วก็เลือกสีเขียวแบบนี้ Eater of the World แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลงกันนะครับอย่างที่บอกครับไม่ต้องซีเรียสว่าเราจะจบบอสได้หรือเปล่านะครับบอสแค่เป็นของแถมประเด็นคือเราต้องเคลียร์มอนทั้งหมดเพื่อให้ drop map ออกมาเยอะที่สุดเดี๋ยวไปดูกันครับซิกมาจะไม่พูดตอนที่ลง map นะเดี๋ยวจะมาสรุปให้ท้ายตอนลง map เสร็จแล้วกัน ไปครับ และนี่ก็คือสิ่งที่ Sigma เก็บออกมาได้ Sigma ขอส่องแป๊บ ส่องแล้วนะครับ อันนี้คือ map ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็น 8 mod หมดเลยนะครับ จากตัวที่เราใส่เข้าไปที่เป็น scrap นะครับ อย่างตัวเศษเนี่ยก็ถือว่าเราเก็บมาเป็นของแถมนะ พวก 20 30 Chaos อะไรเงี้ยนะครับ40 50 Chaos ก็ได้อยู่ ก็อย่างที่บอกครับบอสไม่ได้เป็นปัจจัยหลักที่เราจะมาฟาร์มเพื่อหาเงินจากเขา แต่เป็น map ต่างหากนะครับ อย่าง map พวกนี้นะครับมันก็จะมีราคาของมันอยู่ถ้าแบบตัว Quality มากๆนะครับ ก็จะมีราคานั่นเอง แต่ว่าถ้า Quality น้อยมันก็ราคาก็จะ drop ตามลงไปนั่นเองครับนี่ อันนี้จริงๆมันจะมี map ที่แบบ 20 Chaos 30 Chaos แต่ไอ map พวกนี้นะบอกไว้ก่อนว่าเป็น map ที่ เราจะไม่ได้เอาขายนะครับ ถ้ามันไม่ใช่เป็น map ที่เป็น 16.5 แบบนี้นะครับ map พวกนี้เราจะเอาไปลงต่อยอดในคอนเทนต์ที่จะทำคลิปถัดไปนั่นเองครับ แต่ map ที่เราจะเอาขายก็คือ map นี้เราจะไม่ได้เอาไปลงนะครับนี่ map พวกนี้มันก็จะพอจะมีราคาพวก 15 Chaos 20 Chaos แล้ว Quality ดีๆหน่อยก็ราคาก็พุ่งๆไป 30-40 Chaos ได้นะครับ แต่อย่างที่ลงเมื่อกี้นะครับมัน drop น้อยไปนะครับ drop มา 2 อันนี้นะครับ จริงๆมัน drop มากกว่านั้นนะครับ ถ้าเราทำ Quality ของ map ดีๆ ในการลงก็จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่า map พวกนี้เราจะเอาไปต่อยอดทำอะไรกับคอนเทนต์ไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในคอนเทนต์เท่านั้นที่ Sigma ใช้ฟาร์มตอนเอา map tier 17 drop ลงมาแล้วก็เอามาลงต่อนั่นเองครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์แล้วติดตามคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะรีบมาลงคอนเทนต์ถัดๆไปให้ดูว่า POE Keeper of the Flame เนี่ยนะครับของ 3.27 เนี่ย Sigma ฟาร์มอะไรบ้าง สวัสดีครับ